กลับมาอีกครั้งกับการแข่งขันลาบเมืองของชาวเชียงใหม่ ลาบเมืองล้านนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนา และเสาร์ที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลานกิจกรรมด้านหน้าห้างเมย่าเชียงใหม่
พลตรีสุภฤกษ์สถาพรผล ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง หัวหน้าชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนไทยลาว ร่วมกับพันเอกทองไขศรียาลาศ หัวหน้าการทหารกองบัญชาการการทหารแขวงบ่อแก้ว เป็นประธานร่วมในการประชุมชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนไทย สปป.ลาว ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมด่านสากลสะพานมิตรภาพไทย สปป.ลาว แห่งที่สี่ เมืองห้วยทราย แขวงบ่อแก้ว สปป.ลาว โดยการประชุมมีการหารือเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างกันทุกระดับและแก้ไขปัญหายาเสพติดระหว่างชายแดนของทั้งสองประเทศ ซึ่งฝ่ายไทยเสนอให้มีการพัฒนากิจกรรมหมู่บ้านเข้มแข็ง คู่ขนานตามแนวชายแดนไทย สปป.ลาว ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ให้ได้จำนวน สิบเอ็ด คู่หมู่บ้าน หลังจากที่ในปัจจุบันได้ดำเนินการแล้วสองคู่ ทั้งนี้มีแผนว่าในเดือนมีนาคมนี้จะเพิ่มอีกหนึ่งคู่หมู่บ้าน คือหมู่บ้านฮวก ตำบลภูซาง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา และบ้านป่ามอน เมืองคอบ แขวงชัยบุรี ในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้ ส่วนที่เหลืออีก แปด คู่หมู่บ้าน ก็จะขอความร่วมมือกับทางสปป.ลาว ในการดำเนินการตามลำดับต่อไป ด้านฝ่ายสปป.ลาว ได้เสนอให้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร สถานการณ์และการประสานงาน ในการแก้ไขปัญหาการกระทำผิดของประชาชนทั้งสองฝ่าย โดยวิธีการประนีประนอมในฐานะบ้านใกล้เรือนเคียง เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อกัน และให้มีการตรวจสอบและติดตามกลุ่มเป้าหมาย ขบวนการค้ายาเสพติด และสิ่งผิดกฎหมายร่วมกัน หากฝ่ายใดพบความเคลื่อนไหว ก็ให้ร่วมกันวางแผนแก้ไขได้ทันเวลาต่อไป มนูพุทธิมูล รายงาน